อ่ะนักเรียนคุณครูเริ่มสอนเลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคอ่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้เนื้อหาเดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหนูทำได้เนอะครูไม่ต้องย้อนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมามาดูกันนะคะ
ครับ
เรื่องการทำงานแบบมีเงื่อนไขอ่ะนักเรียนรู้ไหมว่าการทำงานแบบมีเงื่อนไขคืออะไรปลายฟ้ารู้ไหมไม่รู้มีเงื่อนไขอย่างเช่นว่า
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ค่ะ
สมมติหนูไปซื้อของอย่างเงี้ยเงื่อนไขคือหนูมีเงินห้าสิบบาทถ้าหนูไปซื้อของหนึ่งร้อยบาทซื้อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอออันเนี้ยก็คือเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งหรือเงื่อนไขอีกอย่างสมมุติในการแต่งตัวมาโรงเรียนวันศุกร์หนูต้องใส่ชุดอะไรถ้ามาโรงเรียนใส่ชุดอะไร
ชุดผ้าไทยครับ
อ่ะใส่ชุดผ้าไทยหรือโรงเรียนเรากำหนดว่าถ้าวันไหนมีเรียนพละจะต้องใส่ชุดพละสีเหลืองถูกต้องไหมคะโรงเรียนเรา
ถูกต้องครับ
อ่ะอันเนี้ยก็คือเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเนื้อหาอื่นๆเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะก็คือเป็นการทำงานหรือว่ากิจกรรมที่มีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนดเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเพื่อทำให้เราเข้าใจเงื่อนไขชัดเจนมากยิ่งขึ้นการนำเหตุผลเชิงตรรกะก็คือเหตุผลทั่วไปในการใช้พิจารณานั่นเองนะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เรากำหนดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่เราจะเรียนวันนี้นะคะมันจะไม่ได้นานมากอ่ะนักเรียนลองดูตัวอย่างภาพนักเรียนเห็นคนกี่คนคะในรูปภาพ
สี่ครับ สี่คนครับ
สี่คนมีคุณครูใส่ตัวเลขด้านบนนักเรียนสังเกตนะคะคนที่หนึ่งผมสั้นคนที่สองผมยาวลักษณะของคนที่หนึ่งกับคนที่สองแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ
ผมสั้นกับผมยาวครับ
ผมสั้นกับผมยาวมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่แตกต่างกันอ่ะนักเรียนคนอื่นช่วยตอบได้นะ
ตาล่ะครับ ใส่แว่นล่ะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่หนึ่งคนที่หนึ่งไม่ได้ใส่แว่นแต่คนที่สองใส่แว่นแต่ลักษณะท่าทางอื่นๆเหมือนกันก็คือยิ้มเหมือนกันอ่ะต่อไปเรามาดูคนที่สามกับคนที่สี่คนที่สามกับคนที่สี่เหมือนกันไหมคะ
คนที่สอง ไม่เหมือนครับ
ครับ
ไม่เหมือนอ่ะเอางี้ก่อนมีอะไรที่เหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันคืออะไร
ผมยาวครับ
ผมยาวมีอะไรเหมือนกันอีกคะ
ตาบึ้งครับ
หน้าบึ้งอ่ะใช่แล้วมีอะไรที่แตกต่างกัน
แว่นครับ ใส่แว่นนะครับ
ใส่แว่น
ใส่แว่นครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมลูกที่แตกต่างกันสังเกตดีๆมีอะไรแตกต่างกันอีกไหมอ่ะหนูลองดูก่อนว่าอันนี้นะคะผมลักษณะของผมเหมือนกันไหมคนที่สามกับคนที่สี่
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันครับ
อ่ะถ้าคนที่สี่จะผมตรงลงมาถูกไหมคะและคนที่สามผมเป็นยังไง
ผมยาวครับ
มันยาวแล้วมันมีหยักตรงปลายถูกไหม
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้นักเรียนลองมาดูก่อนว่าเงื่อนไขของเราเวลานักเรียนจะพิจารณาเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีได้สองกรณีก็คือเป็นจริงกับเป็นเท็จนักเรียนคิดว่า อ่ะเงื่อนไขข้อความที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมอันนี้เราเรียกสี่เหลี่ยมอะไรนักเรียนรู้ไหมเอ่ยอ่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือสี่เหลี่ยมอะไรอันนี้นักเรียนเรียกเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็ได้อ่าเรียกเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองดูก่อนว่าเงื่อนไขของเขาคือใส่แว่นเวลาเราทดสอบเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีอยู่สองกรณีก็คือไม่เป็นจริงก็เป็นเท็จใส่แว่นถ้าเป็นจริงคือใส่แว่นไหม
ใส่ครับ
ใส่แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นเท็จแปลว่าใส่แว่นไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่อ่ะโอเคถูกต้องนักเรียนบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าจริงหรือคำว่าเท็จนะคะเราอาจจะใช้คำว่าใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้แบบนี้ก็ได้นะคะคำมันไม่ได้ตายตัวเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเปลี่ยนคำได้แต่ว่านักเรียนต้องดูดูให้ใช้คำให้มันเหมาะสมอะกับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้อ่ะอย่างกรณีนี้คนที่ใส่แว่นถ้าเป็นจริงหมายเลขไหนจะอยู่ช่องจริง
สองกับเลขสี่ครับ
หมายเลขสองกับเลขสี่อ่ะโอเค
หมายเลขสองกับเลขสี่ครับ
เมธาสิทธิ์ใช่ไหมใช่ไหมคะที่ขยันตอบเดี๋ยวคุณครูบวกคะแนนให้แล้วก็เวียเวียชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
รัชวินพิมยาครับ
โอเคเดี๋ยวคุณครูบวกคะแนนตอบคำถามให้นะหนูขยันตอบมากเลยสองคนให้ปลายฟ้าด้วยปลายฟ้าก็ชอบตอบนักเรียนลองมาดูก่อนว่าถูกไหม สองคนนี้และถ้าเป็นเท็จเป็นเท็จแปลว่าใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นนะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่อ่ะไม่ใส่หมายเลขไหนควรจะมาอยู่ช่องนี้คะ
หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามครับ
หนึ่งกับสามครับ
หนึ่งกับสามโอเคเก่งมากเลย เขาบอกว่านักเรียนในกรณีถ้าเป็นจริงสมมุติว่าณตอนนี้เราเทียบแค่เงื่อนไขเดียวนักเรียนสมมุติว่าถ้าเป็นจริงเป็นจริงก็คือก็จะเป็นจริงตามเงื่อนไขเลยอย่างอันนี้เขาบอกว่าใส่แว่นอ่ะในช่องเนี่ยความหมายของมันก็คือใส่แว่นถ้าใช่คือใครถ้าไม่ใช่คือใครนะคะความหมายของการเทียบเงื่อนไขอันนี้มันมีแค่เงื่อนไขเดียวเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้ามีหลายเงื่อนไขจะมีการเทียบยังไงอย่างกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นเท็จนะคะก็คือไม่จริงทุกกรณีเลยหรือแล้วแต่ที่โจทย์กำหนดนะคะว่าต้องการให้ปลายทางให้เราตรวจสอบข้อไหน อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกข้อหนึ่ง อันนี้มีกี่เงื่อนไขคะนักเรียน
สามเงื่อนไขค่ะ
เงื่อนไขครับ
สามเงื่อนไขเหรออ่ะเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีสามเงื่อนไขไหมอันดับแรกเราจะต้องไล่ไล่เปรียบเทียบมาก่อนเราต้องดูก่อนนะคะณตอนนี้คำตอบสามารถตอบได้กี่คำตอบนักเรียนเห็นลูกศรที่ชี้ลงไปไหมและยังไม่มีคำตอบ
เห็นครับ
เห็นครับ
อ่ะมีสามารถตอบได้กี่คำตอบคะ
สี่เหรอครับ
ใช่ค่ะสามารถเป็นได้สี่คำตอบบางอันอาจจะไม่มีตัวเลือกคือไม่มีอะไรตรงเงื่อนไขเราก็ไม่ต้องใส่คน เข้าไปอ่ะทีนี้เดี๋ยวนักเรียนลองมาเทียบค่อยๆเทียบกับคุณครูอันนี้มันจะเป็นลักษณะการทำงานแบบเงื่อนไขนะคะอันนี้มันจะมีหลายชั้นหน่อยหนูพวกหนูเคยทำมามั่งหรือยังแบบนี้
ยังครับ
ยังโอเค
ยังค่ะ
อ่ะโอเคงั้นถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครูเลยนะอ่ะเรามาเทียบเงื่อนไขแรกกันก่อนเวลาดูว่าเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง สอง สามเวลาดูมันจะทำงานจากบนลงล่างนะคะอันไหนอยู่ด้านบนก็คือเทียบเงื่อนไขนั้นก่อนอันนี้เงื่อนไขที่หนึ่งที่เราต้องเปรียบเทียบคือเงื่อนไขอะไรคะบอกคุณครูหน่อย
ใส่แว่นครับ
ใส่แว่นอ่ะ
เล่นครับ
เรามาพิจารณาก่อนว่าใส่แว่นคนที่ใส่แว่นคือใครคะหมายเลขอะไรเราค่อยๆเทียบไปทีละข้างก่อน
หมายเลขสองครับ
สองสี่สองสี่ครับสอง
สองแล้วก็สี่ครับ
ค่ะ
สองกับสี่อ่ะมีสองกับสี่ใส่แว่นทีนี้เรามาเทียบเงื่อนไขต่อไปเงื่อนไขต่อไปคือเงื่อนไขอะไรคะในฝั่งที่เป็นจริง
ยิ้มครับ
ยิ้มถ้าจริงแปลว่าอะไรคะถ้าสมมติจริงแปลว่าคนคนนั้นยิ้มอยู่แต่ถ้าเท็จแปลว่าคนคนนั้นยิ้มไหม
ยิ้ม ไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้มครับ
ไม่ยิ้มทีนี้เรามาเทียบก่อนคนอ่ะมีคนใส่แว่นตอนนี้เราได้หมายเลขสองกับหมายเลขสี่แล้วถ้าเป็นจริงตอนนี้นักเรียนลองดูซิว่าคนที่ยิ้มและใส่แว่นคือหมายเลขอะไรคะ
สองสี่ครับ
สองครับ
อ่าไม่ใช่สี่ลูกเวลานักเรียนเปรียบเทียบเดี๋ยวเอางี้ก่อนนะเราเทียบเราค่อยๆเทียบทีละข้างก่อนนะคะใส่แว่นคนที่ใส่แว่นเนี่ยตอนนี้มีสองคนคือหมายเลขสองกับหมายเลขสี่ทีนี้ไล่จริงลงมาพอจริงลงมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะเรามาเปรียบเทียบเงื่อนไขต่อว่าคนที่ใส่แว่นสองคนนี้ยิ้มหรือเปล่าเงื่อนไขต่อมาคือยิ้มนักเรียนต้องดูฝั่งที่เป็นแถบคำว่าจริงนะคะอ่ะเขาถามว่าคนที่ใส่แว่นสองคนนี้ยิ้มไหมถ้าใครยิ้มถ้าหมายเลขไหนยิ้มก็จะไปอยู่ฝั่งลูกศรที่เป็นจริงแต่ถ้าฝั่งไหนไม่ยิ้มต้องอยู่ฝั่งลูกศรที่เป็นคำว่าอะไรคะ
เท็จครับ
เป็นคำว่าเท็จค่ะอ่ะเรามาดูซิถ้าเท็จคือไม่ใส่แว่นถูกไหมถ้าอย่างสมมติใส่แว่นถ้าเท็จคือไม่ใส่แว่นอ่ะเราลองมาดูเป็นจริงหมายเลขสองเป็นจริงถูกไหมคะใส่แว่นด้วยแล้วก็ยิ้มด้วยแต่อีกคนนึงใส่แว่นเหมือนกันแต่ไม่ยิ้มคือหมายเลขอะไรคะ
ถูกต้องครับ หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่โอเคพอเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้คุณครูให้นักเรียนพิจารณาเองใส่แว่นอ่ะถ้าเป็นเท็จเป็นเท็จคือไม่ใส่แว่นถูกต้องไหมคะคนไหนไม่ใส่
ครับ
ครับ
แว่นลูก
หนึ่งกับสามครับ
อืม
เออ
อ่ะหนึ่งกับสามไม่ใส่แว่นทีนี้เงื่อนไขในการเปรียบเทียบเขาเขาเปรียบเทียบเหมือนเมื่อกี้ไหมเมื่อกี้เทียบว่ายิ้มหรือเปล่าแต่ฝั่งนี้เทียบว่าอะไรคะ
ผมยาว
ผมยาวครับ
ผมยาวอ่ะคุณครูถามอีกรอบหนึ่งผมยาวเงื่อนไขของเขาคือผมยาวก็คือต้องการถามว่าสองคนเนี้ยผมยาวไหมถ้าจริงแปลว่าผมยาวหรือไม่ยาว
ยาว
ยาวครับ
ยาวโอเคแสดงว่าเข้าใจแล้วถ้าเป็นเท็จก็คือไม่จริงอ่ะ ผมยาวแล้วไม่จริงอ่ะแปลว่ายาวปะ
ผม
ไม่เอา
ผมสั้น
ไม่ยาวแปลว่าผมสั้น เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใส่แว่นแล้วผมยาวคือหมายเลขอะไรคะ
สามค่ะ
สามครับ
สามโอเคเก่งมาก แล้วคนที่ใส่แว่นแต่ผมสั้น
หนึ่งครับ
คืออะไรนะคะ
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอ่ะโอเคแบบเนี้ยนักเรียนทำพอทำเองได้ไหม
พอทำได้
พอทำได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูอธิบายงานก่อนนะวันวันนี้มีตัวอย่างวันนี้มีตัวอย่างให้นักเรียนดูแค่นี้นะคะ
ได้ครับ
อันนี้ก็คือมันเป็นการเปรียบเทียบเงื่อนไขอย่างหนึ่งกรณีนี้นะคะเราจะฝึกใช้ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมนะคะเราจะฝึกก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมที่เป็นตัวหนังสือเขียนในโปรแกรมที่เป็น Scratch พวกหนูอาจจะเคยเรียนมาบ้างแล้วล่ะ อ่ะตอนนี้มันจะมีข้อสอบอ่ะคุณครูเปิดข้อสอบให้ดูกันบ้านกันบ้านวันนี้ไม่ใช่ข้อสอบโอเคนักเรียนมองเห็นหน้าจอใบงานไหมคะวันนี้ใบงานของเรา
เห็นครับ
เห็นครับ
วันนี้งานจะมีทั้งหมด หกข้อด้วยกันแต่ว่าไม่ยากนักเรียนเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะเด็กผู้หญิงใส่แว่น
เห็นครับ
อ่ะเขาถามว่าจากเงื่อนไขเนี่ยคนคนนี้จะจัดอยู่ในกลุ่มใดก็คือนักเรียนเปรียบเทียบลักษณะของเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าเปรียบเทียบเหมือนเมื่อกี้เลยนะอ่ะเราลองทำกันหนึ่งข้อก่อน นักเรียนเปรียบเทียบก่อนอันนี้เราลองทำด้วยกันหนึ่งข้อก่อนนะเรามาเทียบก่อนเงื่อนไขแรกเขาตรวจสอบว่าใส่แว่นหรือว่าไม่ใส่แว่นผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคะ
ใส่แว่นครับ
ใส่แว่นต้องต้องไปฝั่งที่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ
ใส่แว่นครับ จริงครับ
เป็นจริงครับ
เป็นจริงอ๋อแสดงว่าเข้าใจอ้าวต่อไปเปรียบเทียบลงมาเงื่อนไขต่อมาเทียบว่าไงต่อคะถ้าเขาใส่แว่น
ยิ้มครับ
ยิ้มครับ
ยิ้มอ่ะเขายิ้มหรือเขาไม่ยิ้ม
ยิ้มครับ
ยิ้มเขาควรจะอยู่ในกลุ่ม
ยิ้มครับ
A B C หรือ D คะ
เอครับ
A ในช่องคำตอบนักเรียนอ่านด้านล่างนะคุณครูเขียนไว้ว่าเขียนเฉพาะตัวภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นนักเรียนอยากเขียนอย่างอื่นมาระบบใบงานมันจะได้ตรวจเองอัตโนมัติแต่ว่าหรือว่าบางครั้งนักเรียนเขียนมาอาจจะเขียนเป็นภาษาไทยหรืออะไรเงี้ยครูเช็คคำตอบให้ตลอดอยู่แล้วนะคะว่าระบบมันตรวจผิดหรือเปล่าสมมุติข้อนี้ตอบหนูก็พิมพ์ไปว่า
เอ
A แค่นี้นะคะ อันนี้เหมือนกันไม่อธิบายนะ ส่วนอันนี้เขาจะมีตัวละครให้ทั้งหมดห้าตัวละคร มองเห็นใบงานใช่ไหมลูกมีห้าคนนะ
เห็นครับ
เห็นครับ
ทีนี้เขาต้องการอยากรู้ว่าใครบ้างที่อยู่กลุ่ม A นักเรียนก็ต้องหาและว่ากลุ่ม A เนี่ยจะต้องผ่านเงื่อนไขอะไรมาบ้างแสดงว่าอยู่ฝั่ง A ต้องมีหนวดไหมคะจะตอบ A ได้
มีครับ
มีครับ
มี เสร็จแล้วเทียบเงื่อนไขต่อเงื่อนไขอะไร
ใส่แว่นครับ
ใส่แว่นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนจะอยู่กลุ่ม
ใส่แว่น
A ได้แสดงว่าเขาต้องใส่แว่นหรือไม่ใส่แว่นลูก
ใส่ครับใส่
ใส่แว่นครับ
ใส่แว่นคือหมายเลข
แว่นค่ะ สามครับ
สาม
สามอ่ะในช่องในช่องหนูก็ตอบไปว่าสามแค่นี้วิธีตอบ
สามค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าหนูเทียบเงื่อนไขมาแล้ว แล้วมันไม่มีใครตรงกับเงื่อนไขเลย หนูตอบคำว่าไม่มี เข้าใจไหมคะ แค่ตอบคำว่าไม่มีเฉยๆ
เข้าใจแล้วครับ
โอเค เนี่ยวันนี้
เข้าใจแล้วค่ะ
วันนี้งานมีแค่นี้ หนูคิดว่าหนูทำได้ไหมลูก
ได้ครับได้ค่ะ
ทำได้ครับ
ทำได้ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวหนูกดออกจากหน้าจอได้เลย เดี๋ยวคุณครูส่งใบงานให้ เนื้อหาการเรียนวันนี้มีแค่นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
คร
ขอบัคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ครับ
สวัสดีค่ะคร
สวัสดี
ู
สวัสดีครับครู
จ้า